สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญพระพิษมงคลครับด้าน,นหลังเป็นจีนีวัดพิษมงคลครับจังหวัดสุงขลาราคา200บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ .com เบอร์โทร099 484 8787 099 484 8787ครับ กดติดตาม y o u t u ล้านพร a c o m เพจล้านพระ o m f เฟ e บ o o ล้านพระ .com กดซับตะไคร้กดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แช้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญพระพิษมุงคุณครับด้าน,นหลังเป็นเจดีย์วัดพิษมุงคุณครับจังหวัดสงขลาราคา200บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0994848787ครับสำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืม ดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ